อุ๊ยเดี๋ยวตกใจก่อน action โอ๊ย
มึงก็ เฮ้ย นี่มันเป็นเล่นอย่างเงี้ยทั้งที่มันก็เพิ่งรู้เป็นครั้งแรกเนี่ย30 ธันวา ปีนี้2568เนี่ยที่ เชียงรายแล้วกันยังไม่บอกระบุพิกัด
แต่งงานเหรอแต่งแบบพุทธหรือแบบคริสต์หรือแบบอะไรคะ
โอ้โหเป็นมหาเก่าแต่งแบบคริสคืออะไรอ่ะ
อ๋อไม่รู้สิเดี๋ยวเผื่อภรรยาเป็นคริสเตียนอะไรอย่างนี้เราก็ไม่รู้
นี่คริสเตียนด้วยเป็นพุทธนี่แหละ
อ่า
เดือนนั้นล็อกนะเหมือนมาเที่ยวปีใหม่ที่
แล้วทำไมถึงต้องไปแต่งที่เชียงรายคะ
บ้านเกิดแม่เขาบ้านเกิดเขาเขาเกิดที่นั่นก็เหมือน
ไม่
ย้อนกลับไป
แสดงความดีใจล่วงหน้าเลยนะคะ
พูดอย่างนี้สาวๆจะผิดหวังไหมโอ้คงไม่หรอกดูจากหน้าตา
โอ้ยคืนนี้แบบแม่ยกนอนน้ำตาร่วงกันระนาวเลยนะเนี่ย
อุ้ยมีคนบอกแต่งงานเหรอคะ เขาจะคิดว่าพี่พูดจริงหรือพูดเล่นอะไรไหมเขาจะคิดงั้นไหม
เรื่องจริงทุกคนเชื่อฉันเถอะฉันน่ะรู้วงในมาสักพักแล้ว วงในที่ไม่ใช่แอปสั่งอาหารนะ
เดี๋ยว แพรรี่พี่เคยให้แพรรี่รู้แบบคนใกล้ชิดพี่เหรอ
รู้หนูนั่งทางใน
พี่ไม่เคยบอกฟอร์ดนะ บอกฟอร์ดนี่ยังไงอ่ะคือ return เต็ม
เอาเรื่องตัวเองก่อนเถอะค่ะเรื่องหนูมันไม่สำคัญละยังไม่หนูยังไม่ไปถึง part จะแต่งงานเลยอะไว้เงียบเงียบฟาดเรียบนะเนี่ยมันเข้าตำรานะ
พี่46แล้วนะเวลาพี่เห็นเด็กพี่สังเกตว่าพี่หลงเหลนพี่มาที่แอนฟิลด์เหลนพี่น้องเจ้าแม็ก
เหรอ
แบบน่ารักมากพี่หลงเหลนพี่มากพี่รักมากแล้ว
งั้น งั้นแสดงว่าขออนุญาตถามแบบ feel นักข่าวเลยนักข่าวแบบ top ดาราอะไรอย่างเงี้ยนักข่าวจะเธออย่างเงี้ย <laughs> เรามีสิทธิ์จะเห็นสมปองน้อยใช่ไหมคะ เบบี
ก็ตั้ง ใจคือจริงๆพี่บอกว่าพี่จะไม่ซีเรียสมีไม่มีแต่ว่าเฮ้ยถ้ามีได้อ่ะ
ว้าว มาก
พี่อยากมีเพราะว่าตอนนี้พี่เห็นเด็กน้องเดย่าอย่างเงี้ยลูกเจ้าเดียเจ้าได3 ขวบเนี่ยพี่น่ารักมากเลยพี่เห็นแอนฟิลเหลนพี่ โหมันน่ารักอ่ะแล้วเห็นเด็กพี่จะรู้สึกอ่ะลูกครูวุฒิชื่อนามามิน้องนามามิเนี่ย พี่จะหลงเด็กมากเลยอ่ะหลงรุ่นเหลนรุ่นอะไรเนี่ยก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยถ้ามีได้ก็อยากมีนะอะไรเงี้ย
ค่ะ อืม
มันอาจจะเป็น
ทำไมถึงตัดสินใจที่จะตกลงปรงใจกับผู้หญิงคนนี้คะ ทำไมผู้หญิงคนนี้ถึงสามารถมัดใจพี่ชายหนูได้นอกจากที่ทำให้พี่ชายหนูเสียน้ำตาไปตอนที่อัดเพลงแล้วเนี่ย <laughs> ทำไมถึงสามารถไอเหตุผลที่ก็คงจะต้องมีอะไรเด็ดแหละที่ทำให้พี่หนูร้องไห้ได้แล้วก็ทำไมถึงทำให้แบบมัดใจได้ครองใจ สมปองได้อะไรอย่างเงี้ยอะผู้ชายที่ชื่อสมปอง
ก็ย้อนพอออกมา3 ปีแล้วมันก็ได้รู้จักเขาใช่ไหมมันได้รู้จักเขา แล้วมันก็เป็นช่วงที่เราแบบอ่ะถึงอาจจะพี่อาจจะเข้าใจไปเองหรือด้วยอาการที่มันเข้าว่าเป็นซึมเศร้าเนี่ย เราก็มันต้องการกำลังใจอ่ะมันต้องการคนที่อยู่ข้างๆคนที่ให้กำลังใจเราคนที่อะไรเงี้ย
ค่ะ
เฮ้ยแล้วเขาก็อยู่กับเราอะไรเงี้ยอะไรเงี้ยแต่ว่าพี่จะเป็นคนกลัวมากเลย เขาก็เป็นคนขับรถทุกอย่างที่พี่ไปไหนตอนไหนเนี่ย
อ๋อ อ๋อที่ยอมแต่งงานด้วยเพราะว่านางขับรถให้เหรอคะ
รถซักผ้ารีดผ้าทำทุกอย่างแบบอารมณ์แบบเมียคนญี่ปุ่นเนี่ยตื่นมาแบบเตรียม
เป็นคนไม่ค่อยมีปากมีเสียงด้วยไหมหรือว่าเวลาอยู่ด้วยกันเขาเป็นยังไงคะเจ๊ส้มเนี่ยเขาแบบเขา นิ่งๆแบบนี้ไหมหรือว่าหนูอยากรู้ feel แต่เขาเป็นคนดูแบบสุขุมน่ะเขาดูเป็นคนดูแบบนิ่งๆอะไรอย่างเงี้ย
คือเขาดุนะคือเขาจะนิ่งแต่ว่า
โอ้ดุด้วยเหรอตายแล้ว
เขาจะดุเขาจะดุด้วยหน้าด้วยอะไรเงี้ยด้วยแบบสายตาแบบ รั่วแล้วนะแบบสมมติพี่ไปเที่ยวอะไรเงี้ยแล้วแบบเฮ้ยเขาก็จะดุอะไรเงี้ยแล้วพี่ก็จะแบบ ทำไมกดดันจังวะอะไรเงี้ยแบบรู้สึกแบบอะไรอย่างเงี้ย เอาพี่เอ่ยเลยแล้วกันพี่เอ่ยหมดแล้วอ่ะไหนๆก็จะรู้ละ
อ่ะ
ก็พี่ไปบ้านห้วยเมงที่เขาปลูกส้มเยอะๆอ่ะน่าชื่อนี้ซะอีกส้มสีทองส้มสายน้ำผึ้ง
ค่ะ
ญาติเขาก็มีสวนส้มแล้วพี่คือพี่ได้ยินอะไรส้มๆไม่ได้พี่ชอบพี่ก็ไปถ่ายสวนส้ม อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้คือครั้งแรกที่ได้เจอกันเงี้ยเหรอคะ
ใช่ครับพี่ก็ยังไม่ได้เจอญาติผู้ใหญ่ไม่เจอพ่อแม่เขาก็ยังไม่มั่นใจตัวเองแล้วว่าชีวิตตัวเองจะยังไงอย่างเงี้ย
ค่ะค่ะ
ก็เลยแบบโอ้
ตอนนี้ไอ้ที่ไปเนี่ยคือหลังจากที่ลาสิกขานานหรือยังคะ
ก็โอ้เนี่ยเพิ่งไป เนี่ย3 อาทิตย์ที่แล้ว
อ้าวแล้วที่อยู่ด้วยกันก่อนหน้านี้ล่ะ
วิอันนั้นก็แค่แบบว่าทำงานร่วมกัน
อ๋อทำงานร่วมกันแต่ว่าเพิ่งจะมาคิดแบบจริงจังก็คือไม่นานนี้
ไม่เคยแตะเนื้อต้องตัวไม่เคยอะไรเลยอะไรเงี้ย
อ๋อขอโทษค่ะ ไม่หนูจะได้เข้าใจให้ถูกไงว่าเออว่าไทม์ไลน์มันเป็นยังไงว่าเออแล้วหนูจะแบบหนูจะไปเล่าถูกเดี๋ยวถ้ามีคนถาม
เล่าให้ดีด้วยนะทีนี้
อ่าเล่าได้ดีไม่ต้องกลัวหนูอ่าโอเค
พี่ก็เลยอ่ะที่บ้านห้วยเมงตอนนี้เพื่อนเพื่อนปริญญาโทที่ธรรมศาสตร์เริ่มจะนัดกันละหลายๆคนก็เริ่มนัด พี่ก็เลยไปบ้านห้วยเมงก็ตำบลเวียงอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายติดฝั่งลาวเลย เดี๋ยวมาเดี๋ยวพาเที่ยวเชียงของแต่เมืองมันเงียบหน่อยเดินเดินชิวๆเสร็จเดี๋ยวไปเชียงแสนคึกคักขึ้นเดี๋ยวพาไปสามเหลี่ยมทองคำคืออย่างนี้พี่ก็เลยบอกเฮ้ยเดี๋ยวพี่จะเงี้ยกันสมมติอยู่ร้านกาแฟเงี้ยพี่ก็จะไปนั่งอยู่โต๊ะหนึ่งพี่ก็จะมองอะไรเงี้ยเอ๊ะนี่แม่เธอนะนี่น้องเธอนะนี่เธอนะ
ค่ะ
อ่ะหรือเธอไปนั่งที่ร้านอาหารพี่ก็จะไปนั่งอีกโต๊ะหนึ่งกับอภิรักษ์กับน้องอีกคนหนึ่งอยู่ที่เชียงรายแหละ ก็คิดไว้อย่างนั้นคุยกันอย่างนั้นทีนี้เขาก็อ่ะไปอยู่ตรงไอ้แยกส้มว่าเขาปลูกส้มขายใช่ไหมล่ะ อ่ะสักหน่อยเขาบอกไปอยู่บ้านญาติเว้ยพี่ก็เอาอย่างไรดีว่า ไม่อยู่ร้านกาแฟไม่อยู่ร้านอาหารจะไปนั่งมองแล้วขำๆแม่เขาไม่รู้ว่าเป็นเราว่าที่ลูกเขยเนี่ยอะไรเงี้ย สุดท้ายพี่เลยพี่เข้าไปในบ้านเลยแล้วกัน เขาก็นั่งคุยกันอยู่7-8 คนญาติเขาก็นั่งเก้าอี้คุยกันเพราะว่าแม่เขาก็เซอร์ไพรส์ญาติไม่ได้บอกว่าจะมาญาติก็เซอร์ไพรส์ว่า
อ่า อ่าอ่าอ่า
เอ้ยตาก็เอ้ยเซอร์ลูกสาวกลับมานะอะไรเงี้ยหลานก็มาด้วยนะหลานสองคนลูกหลานสาวหลานชายอะไรเงี้ย
ก็เลยคุยกันเงี้ยเหรอครับเป็นเรื่องเป็นราว
จอดรถปุ๊บจอดรถปุ๊บพี่ก็เดินเข้าไปเลย สวัสดีครับเขาก็เฮ้ยมหาสมปอง กำลังจะแนะนำตัวแล้วผมมหาสมปองครับยังไม่
โอ้ไม่ต้องแนะนำหรอกค่ะใครไม่รู้จัก
เอ้ามหาสมปองก็นี่อ้าว ทำไมเสียงอีสานอ่ะเสียงแบบเอ้านี่มันเชียงของเชียงราย เอ้ามหาสมปองจะเนี่ยผมก็ พี่ก็แซวอะไรที่บ้านนี่มีเก้าอี้นั่งไหมครับเนี่ย เขาก็เอาเก้าอี้มาให้นั่งเนี่ยพี่ก็นั่งสวัสดีครับ นี่ก็ยิ้มก็ขำอะไรเงี้ย ยิ้มแบบงงๆกล้าเข้ามาอะไรเงี้ยก็เป็นแฟนเขานะครับคือกูก็ยังไม่กล้าเอ่ยชื่อแฟนกูเลยมึงก็กล้าเอ่ยตลอดเลยนะ เขาก็เฮ้ย ใช่เหรอ พูดเล่นใช่ไหมมุกใช่ไหมกล้องอยู่ตรงไหนเนี่ยถ่ายรายการหรือเปล่ามหาสมปองทำช่องทำอะไรอยู่ไม่ใช่อะไรแล้วก็ชอบพูดเล่นชอบพูดมุก
อืมอืมอืม
พูด ผมก็เลยอ๋อผมเป็นจริงครับก็ประมาณ2 ปีกว่าๆแล้วล่ะที่ตัดสินใจแบบคบกันอะไรเงี้ย แล้วแม่เขาก็นั่งแบบงงๆยิ้มๆนิดนึงผมก็ไม่ได้บอกแม่นะครับผมก็ยังไม่กล้าบอกอะไรเงี้ย ก็อ่ะบอกเลยแล้วกันอะไรเงี้ย แต่หน่อยก็คือ
แล้วเขายังไงคะผู้ใหญ่เขายังไงคะ
ผู้ใหญ่เขาก็ทั้งงงจริงใช่ไหมพูดเล่นหรือเปล่าใช่เหรอถ้าแต่งจะแต่งที่ไหนเอ้าก็แต่งหมู่บ้านนี้เลยอะไรเงี้ยแล้วผมแบบเป็นพระมหาสมปองมาก่อนมันมีศักดิ์ศรีไหมผมไม่แจกซองนะแต่ผมจะเป็นแบบ QR code ใครโอนปุ๊บเนี่ยหน้ากับจำนวนเงินจะขึ้นประกบคู่กันเลยนะ ใครโอน
<laughs> โอ้คิดไปถึงช็อตนั้นแล้วเหรอตายอ่ะแล้วหนูก็ว่าจะแบบร่วมงานด้วยสัก200อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้แล้วสิ
50 เนี่ย พี่กำลังพูดว่า200มันก็จะแช่หน้าแพรรี่ว่าแพรรี่200คนนั้นคนนี้50 บาท100 บาทเนี่ยพี่จะ แช่แขนนานๆในประมาณ15 นาทีใช้แบบ1,000 2,000 10,000บางคนมาอุ้ยใหญ่โตร่ำรวย
แป๊บเดียว
15 วิพอคนร่ำรวยไม่ต้องโชว์ตัวมาก
เออเออ อืมอืม
หรือให้ชาวบ้านแบบทำข้าวหม้อแกงหม้อมาร่วมกัน เพราะหลังๆพี่ไปทานแบบโต๊ะจีนแล้วพี่รู้สึกไม่ค่อยอร่อยพี่อาจจะเจอร้านไม่อร่อยก็ได้
สรุปวันที่เท่าไหร่นะ
พี่ก็เลย 30 ธันวาคม 2568 นี้
ทำไมถึงไปปลายปีจัง
พี่กะอย่างนี้ให้คนมาเที่ยวปีใหม่แถวเชียงราย
อ๋อ
แล้วไม่ต้องมาเน้นงานแต่งผมหรอก
แล้วหนูต้องขับรถไปนู่นเนาะ
คุณ จะนั่งเครื่องบินมาลงเชียงรายคุณจะขับรถมาเรื่อยๆเพราะว่ามันจะหยุดที่วันนี้หยุด1 อาทิตย์ขึ้นไปแน่ๆหรือรัฐบาลเอาใจประชาชนหยุด10 วันอย่างเงี้ย คุณมาเที่ยวปีใหม่แล้วคุณแค่แวะงานแต่งผม
29ไม่ได้เหรอ29มาวันไม่ดีเหรอ
ก็ได้นะ
<laughs> ไม่เหลือเผื่อให้คนอื่นที่เขาแบบว่าเขาอยากมางานแต่งแต่เขามี feel เขาอยากจะกลับไปปีใหม่บ้านเขาอะไรอย่างเงี้ย
ได้พี่ยังเปิดกว้างเรื่องวันที่อยู่ตอนเนี้ย
เออดีค่ะหนูว่าเถอะนะเดี๋ยวเผื่อแบบหนูไปแล้วหนูเพราะว่าหนูว่ามันต้องกลับมาบ้านไง
แพรรี่มันมีช็อตเด็ดอย่างนี้คือ พ่อเขาไม่ได้มากับเขาเขามาแต่แม่กับเขาแล้วก็น้องชาย
ค่ะ
เขาวิดีโอคอลหาพ่อเขา
โอ้ให้พ่อด้วยอ่ะ
คือบอกสวัสดีครับเขาเอ้า อาสมปอง
อ้าวอีกแล้วเหรออ้าวอีกแล้วเหรอ
พนมมือเอ้าสวัสดีครับพ่อครับพี่กับพ่อกันไง ให้ผมแต่งวันเกิดเขา1 มีนา หรือจะให้แต่งวันเกิดผม3 พฤศจิกา อะไรรู้ไหมว่าที่พ่อตาพี่ แล้วแต่ท่านเลยครับ
พนมมือด้วยเหรอ
พี่เจ้าแต่พนมมือ ครับแล้วแต่ท่านเลยครับเนี่ย เอางี้ว่าที่พ่อตาใครที่จะพนมมือคุยกับลูกเขยว่าที่ลูกเขยว่าแล้วแต่ท่านเลยครับอะไรเงี้ย
เออ
ทีนี้พี่กรุงก็แบบอาจารย์3 พฤศจิกามันเพิ่งเปิดเทอม2ผมต้องสอนหนังสือผมไม่น่าจะสะดวกไปอาจารย์ก็เลยแบบใกล้ๆปีใหม่ได้ไหมล่ะจะได้แบบปีนี้เราจะไปเที่ยวปีใหม่ที่อำเภอเชียงของจังหวัดเชียงราย แล้วแวะงานแต่งอาจารย์สมปองแต่ถ้าพี่ขยับมา29เนี่ยแพรรี่ต้องมานะเฮ้ย
อ่ะให้มันแบบอย่าติดปีใหม่ไปได้ไหมคะเผื่อแบบคนเขาแบบ
เหตุผลที่ไม่ให้ติดปีใหม่เกินไปเพราะ
ก็เสมือนอย่างหนูว่าคือปีใหม่หนูไปไหนไม่ได้เลยเพราะว่าหนูมีลูกน้องไงฮะหนูต้องแจกโบนัสหนูต้องทำบุญปีใหม่อะไรที่บ้านอย่างเงี้ยค่ะ
ขอบคุณท่านที่กำลังซื้อนะครับ เอางี้พี่เชิญคนที่อยู่ในไลฟ์เข้ามาได้ไหมเนี่ย
4,000กว่าคนไล่ส้มพอเหรอคะต้อง4,000ไล่เลยนะ
เห็นด้วยกับพี่ไหมพี่อยากจะแบบว่าถ่านแดงๆแล้วเอาข้าวเหนียวมาจีทาไข่ ยืนเรียงกันสัก10-20คนทาไข่แล้วก็แบ่งกันกินข้าวหม้อแกงหม้ออารมณ์งานวัดเราเป็นมหาเก่าไง
ดีแต่ว่าเตรียมอาหารให้พอนะคะ
คุณปิ้งปลามา2 ตัวคุณก็กินเองตัวหนึ่ง
โอ้โห
อีกตัวหนึ่งคุณก็เอาเข้ากองไฟ
นี่จะไปลงทุนอะไรเลยเหรอคะเนี่ย
นี่
แต่ว่าช่วงเดือนพฤศจิกาธันวาดีนะครับว่าส้มมันออกลูกใช่ไหมคะด้านหน้าหนาวพอดีใช่ไหมคะ
ใช่น่าจะออกชุดแรกน่าจะออกประมาณ
ใช่ใช่ใช่เพราะหนูเคยไปอยู่
ชุด2ก็จะออกประมาณเนี่ยมกรากุมภาเนี่ยเขาจะบอกส้มชุดแรกชุด2อะไรเงี้ย มานะครับใครที่สะดวกมาบ้านห้วยเมงตำบลเวียงอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงราย
แล้วมีแผนที่จะมีเบบีเมื่อไหร่คะ
พี่ก็น่าจะจัด
ว่าสมมติว่าแต่ง29ธันวาเนี่ยมีเบบีไว้รอไว้ก่อนสักกันยาไหมคะ
ฮะ ว่าเรายังไม่แต่งงานเรามีอะไรกันได้ด้วยเหรอ
อ๋อ
มันได้เหรอ
ช่างกล้าเนาะ
มีคนต่อรองว่าคริสต์มาสเลยดีไหมครับ25 ธันวาเวลากำลังดีอ่ะเสนอมาได้นะอยากให้ผมแต่งวันที่เท่าไหร่ที่จะสะดวกแวบมา พี่ประทับใจคุณตามากเลยคุณตาอายุประมาณเท่าไหร่เธอ <laughs> เท่าไหร่เธอ93ตอนแรกพี่ก็นั่งข้างล่างแล้วก็นั่งคุยคุณตาพี่คือพี่เป็นประจบคนไม่เก่งนะถ้าคนไหนดุดุเช่นพระเถระดุดุพี่จะไม่กล้าเข้าใกล้แต่พระเถระใจดีพี่จะเข้าหา โทษที พี่ก็ไปนั่งคุยคุณตา ผมจะแต่งงานกับหลานคุณตานะอย่างเงี้ยอุ้ย90 กว่ายังแข็งแรงมากพี่ก็เลย ซื้อใจดีกว่าเอาตังค์ให้1,000แกก็อวยพรแบบเชื่อไหมอายุวัฒโก ธนวัฒโกศิริวัฒโกแบบเฮ้ยคือแบบ
อ๋อ feel พระเหรอพระเก่าเหรอคะ
ไม่แน่ใจน่าจะไม่ถึงกับภาคเก่าแต่ว่าแกจำเก่งแล้ว93แบบอายุวัฒโกพี่ยังเรียงธนวัฒโกก่อนหรือศิริวัฒโกก่อนในหัวพี่นะแต่คุณตาเหมือนแม่นเลยอะ สุดท้ายพี่ทนไม่ไหวก็เลยไปนั่งข้างๆแกจะเป็นแบบม้านั่งยาวๆนั่งแล้วแบบมีหลานคนหนึ่งชื่อน้อง โบนัสก็เอาเท้าปลายเท้ามาแหย่เท้าพี่ก็เลยเมื่อยเท้าพอดีแหย่สนุกอะไรเงี้ยแกก็ถามว่า พูดจริงหรือเปล่าเนี่ยแต่งจริงๆใช่ไหมอะไรเงี้ย อุ้ยเรื่องนี้เขาพูดเล่นก็ได้นะครับคุณตาอะไรเงี้ยไม่พูดเล่นหรอกครับอะไรเงี้ย ก็แต่งจริงๆอะไรเงี้ย โอ้รู้สึกแฮปมีความสุขแล้วก็เริ่มมีชาวบ้านเว้ยเริ่มมาแบบ มาดูว่าที่หลานเขยคนใหม่ลูกเขยคนใหม่
ผูกคงผูกแขนเรียบร้อยหรือยังคะ
อะไรนะ
ผูกคงผูกแขนกันหรือยังเหมือนแถวอีสานเขาจะมีผูกแขนอะไรเงี้ย
มีทางเหนือก็จะมีเช่นเดียวกันนะสเปคมหาสมปองเป็นยังไงอ่ะผมเฉลยก็ได้ตัวเล็กสเปคปอง
เออ
น้องๆดูผมก่อนตัวเล็ก
เนี่ยกล้านะตะเล็กตะเป็กปอง ไหนค่ะพี่ตะไคร้คะเชิญค่ะ
เชิญครับตัวเล็กสเปคปองขาวอวบปรบมือดังๆให้เธออีกครั้งโอ้ย5,200แล้วโดนจะดู ไม่คงใส่ไม่ดูแล้วคอนเสิร์ตลาบานูนอะไรเนี่ย รอ
โอ้ยทุกคนไม่ได้รู้มาก่อนเลยนะว่าวันนี้พี่ปองจะแบบนู่นนี่นั่น
เป็นประคองแบบประคอง
ประคองหน่อยประคองหน่อยเป็นสุภาพบุรุษหน่อยค่ะเป็นสุภาพบุรุษหน่อย่
นี โอ้ยสวยเลยเธอสวยมากนั่งได้แล้วโชว์แต่แขนทำไม ฮึบฮึบฮึบ
นั่งเราค่ะพี่
ฮึบฮึบจะได้ไม่อวดเกินไป
ต้องพานั่งค่ะ
นั่งเถอะเชิญครับ โอ้ย เชิญนะครับ
สวัสดีค่ะ
ส วยเลยโอ้ใครอะไรไม่รู้เนี่ยสวยก็ต้องแคปอยู่แล้ว
ทุกคนยิ้มหน่อยค่ะพี่ส้มขา
สวย สวย
ยิ้มให้เหมือนเราเจอกันบ่อยๆ
นี
พี่สะใภ้ที่ฉันสวยมากทุกคนน่ารักมาก
่ น่ารักคนพิมพ์น่ารักน่ารักเลย
จริงสวยมากดิฉันบอกเลย
ตอนนั้นไปใต้
ค่ะ
ผู้โดยสารจะนั่งริมทางไหมคะ ผู้โดยสารตั้งครรภ์เหรอคะ พี่ส้มตอบเลยในใจ
อย่าอำพี่สะใภ้หนูสิ
ไม่จริงๆเจ้าหน้าที่แบบจริงจังผู้โดยสารจะนั่งติดทางเดินไหมครับผู้โดยสารตั้งครรภ์ใช่ไหมครับ ส้มตอบกูอ้วน อวบอวบที่ชอบอวบอวบน่ารักไหมฮะหน้าคล้ายกันไหม
น่าคายมาก
เสือเขาแคปไปลงข่าว
พี่ส้มขาสัมภาษณ์นิดนึงได้ไหมอ่ะ
สัมภาษณ์นิดนึงสัมภาษณ์นิดนึงพูดดังๆเวลาพี่เราสั่งจังเลยให้พี่พูดดังโอ้โหหมี
สัมภาษณ์นิดนึงได้ไหมคะ
ได้ครับ
คิดยังไงถึงเลือกพี่หนูคะ เขาจริงๆที่เวลาเขาอยู่กับพี่ส้มเขายังไงบ้างคะที่คนอื่นไม่รู้
อ่ะงี้ก่อนคนจะบอกอุ๊ยเวลาพี่เล่นมุกกับใครอุ๊ยพี่ปองสนุกจังเลยอาจารย์สมปองสนุกอิจฉาคุณส้มจังเลยต้องตลกแน่ๆต้องมีความสุขทั้งวัน นี่คือสิ่งที่คนอื่นคิด ความเป็นจริงคือ
ชอบกวนค่ะชอบดุ
เออ <laughs> ชอบกวนชอบทำไมไปดุพี่สะใภ้ล่ะคะ
เป็นกวน คืออย่างนี้บางทีนั่งอยู่ด้วยกันเขามองรถอีกคันหนึ่งมา ต้องเป็นผู้หญิงขับแน่เลยอ่ะ เอ๊ะหรือว่าผู้ชายเขาจะไปไหนนะ เอ๊ะเดี๋ยว เพื่อ ต้องรู้ไหมว่าใครขับรถคันนั้นเขาไปไหนรู้ทำไม เขาบอกเอ้า
ที่พี่ปองบอกหนูว่าที่ต้องทำทุกวันคืออะไรนะคะเมื่อกี้หนูจำไม่ได้
มันเป็นเบิ้ลปทุมราชนะนั่นน่ะ นี่
ที่เรา
นิดนึงพี่แซวหนึ่งล่าสุดพี่แซวไอ้เบิ้ล อาจจะใช้คำแรงหน่อยเบิ้ลมึงไม่อ่านไม่ตอบกูมึงไม่รักกู แหมมึงไม่สัมภาษณ์กูนะตอนเป็นพระมึงบอกจะไปหากูมึงก็ไม่ไปเนี่ยมึงไปเอาไปออกรายการเนี่ยอยากสัมภาษณ์มั่งเลยเนี่ย มึงไม่รักกูกูอะไรเงี้ย สักพักไอ้เบิ้ลตอบมา ผมเพิ่งลงจากเวทีคอนเสิร์ต ผมนอนผมเพิ่งตื่น และผมจดจำพี่ในพระมหาสมปองตลปุตโตซึ่งผมมีสิทธิ์ที่จะไปเวนั้น พี่ปองใจเย็นๆครับอาจารย์มหาใจเย็นๆครับ ไอ้เบิ้ลมันตอบมาโอ้โหพี่หยอกพี่หยอกพี่เซลเฉยๆก็เลยตอบไปอ่ะ
อ๋อ
ส้มนะเมื่อกี้ถามอะไรส้มนะถามว่า
หนูจะถามว่าอ้าวหนูขออนุญาตถามว่า พี่ชายหนูมีอะไรที่ มัดใจพี่ส้มได้ครับพี่ส้มพูดนิดนึงอ่ะพูดนิดนึงก่อนไป
นิดเดียวนิดเดียวก่อนจะไปดูคอนเสิร์ตละมนูน
อย่าเพิ่งถองกันค่ะอย่าเพิ่งถองกันค่ะนิดนึงค่ะนิดเดียวค่ะ
ขออีก50ชุดแล้วตอบฮะตอบไปสั่งไปกดตะกร้าไปก็ได้ ตอบว่า
พี่ส้มอ่ะต้องฝึกนะเพราะว่าพี่ส้มต้องหนีออกรายการไม่ได้แน่นอนยังไงก็คุยแซบโชว์เร็วๆนี้เขาเอาไปนั่งแน่นอนเตรียมได้เลย
พี่ไม่ค่อยอยากออกรายการแล้วอะออกแต่ช่องเราคุยกับน้องงี้ได้ไหมสบายใจกว่าพี่ขี้เกียจไปเตรียมตัว เอางี้10ชุดตอบเลย10ชุดตอบเลยช่วยกันกด10ชุดตอนนี้ตอบเลยได้ไหมตั้งเงื่อนไขนี้ถือว่าเอาเปรียบผู้บริโภคเกินไปไหม ไม่นะ1ชุดแล้วอะ
พี่ส้มพี่ปองน่ารักยังไงคะ
ตอบเลยครับ
มองไม่ถูก
เฮ้ยตอบจริงใจ ดุแต่จริงใจ พูดในสิ่งที่เป็นจริงแล้วก็ เหมือนจะเจ้าชู้นะแต่ว่ารักจริง
เออ <laughs> เขินมากพี่ส้มเหมือนแบบเหมือนตอนเนี้ยเอวเหลือศูนย์แล้วนะตอนเนี้ย
บิดเหรอหรือยังไงเอวเหลือสูงเลย
ไม่ใช่ก็แบบ เขินจนแบบบิดจนแบบเขินไงเขินจนแบบ
อ่ะก่อนนอนเราต้องทำไงเฮ้ยมันจะปิวไหมถ้าหอมแก้มกันเนี่ยมันปิวไหมมันอะไร
หอมแก้มไม่น่าปิวค่ะหอมแก้มไม่ปิว
ไอเราด้วยว่าหอมแก้มไม่ได้มันจะปิวอย่างเงี้ย ก็จะอารมณ์แบบอ่ะก่อนนอนแล้วแต่ใครจะหอมแล้วแต่ใครจะหอมอาจจะเป็นพี่หอมหรืออาจจะเป็นส้มหอมเนี่ยซึ่งวันนี้น่าจะเป็นพี่แหละอ่ะสมมติเรานอน5 ทุ่มเนี่ย จริงๆเนี่ย5 ทุ่มจะ คูปองจะมาอีกนะจริงๆแล้ว
หนูจะแคปแล้วพี่ปองเร็วหนูจะแคปแล้ว
เอามาดีๆนิ่งๆดีๆเพราะว่าเขาซื้อเอาอีกสัก100 ชุดได้ไหมครับ
โอ้โห
อ๋อรู้ละคอนเสิร์ตลำมนุนคอนเสิร์ตลำมนุนเดี๋ยวเราไปตามดูที่อื่นอ๋อน้องเขารอส่ง ไม่เป็นไรคอนเสิร์ตจบก็ให้เราไปส่งรถเตรียมกลับ
แค่หน้าใกล้ๆกันก็พอค่ะมีคนบอก
นะ อ๋อตรงนี้สมมติจะนอนเงี้ยปุ๊บก็
บอกว่าผิวเขาบอกไม่ได้ค่ะ
อ๋อไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เฮ้ยมันจะปิ้ว
เดี๋ยวปิวเดี๋ยวปิวค่ะได้แล้วค่ะหนูได้รูปแล้ว
อ้าว
หนูแคปไปแล้ว
น่ารักไหมน่ารักไหมจริงๆ
อะไร
แฮร์รี่รู้มาปีกว่าๆ2 ปีแล้วใช่ไหมแต่ไม่พูดใช่ไหม เก็บความลับให้พี่ใช่ไหม
แต่พี่ส้มตัวจริงเป็นคนสุขุมมากแล้วก็เหมาะแล้วค่ะที่จะอยู่ข้างพี่ปองนะคะจากการที่หนูเจอพี่ส้มเวลาทำงานคือพี่ส้มเขาเป็นบุคลิกที่เหมาะที่จะดูแลพี่ปองอะค่ะเขาจะแบบดูเป็นการเป็นงานแล้วก็ดูเป็นผู้หญิงที่สุขุมเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สนับสนุนโดย แอปเบอร์รี่ น้ำแอปเปิ้ลไซเดอร์แบบผง ชงอร่อย รสสตรอเบอรี่